อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันบรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็มาออกกำลังกายนะครับ เหมือนทุกวันนะครับ ก็จะพยายามนะครับ มาออกกำลังกายทุกๆวันนะครับ ก็วันนี้เช้านี้นะครับ เรื่องที่จะได้พบปะพูดคุยนะครับ กับทุกท่านนะครับ ซึ่งเมื่อเป็นที่ทราบกันดีอยู่นะครับ ว่าช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของฤดูฝนนะครับ ฤดูน้ำที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หลายๆจังหวัดก็มีน้ำท่วมนะครับ <coughs> หลายๆพื้นที่ก็มี <coughs> น้ำป่าไหลหลากมาแล้วนะครับ ก็ระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อพูดถึงน้ำฝนเนี่ยมันก็จะมีในรูปแบบของ3ระยะนะครับ ซึ่งในแต่ระยะนั้นมันก็เป็นไปตามอนุมัตินะครับ แห่งพระองค์แห่งพระเจ้านะครับ ก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งสายฝนนั้นแบ่งออกเป็น3รูปแบบนะครับ ใครจะแบ่งมากกว่านี้ วะอะลัยกุมุสสลามนะครับ ใครจะแบ่งมากกว่านี้นะครับ อะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าโดยหลักๆแล้วแบ่งได้3ประการนะครับ ประการแรกก็คือฝนแล้งนะครับ แล้วก็ฝนตกปกติ แล้วก็ฝนตกที่อาจจะทำให้การเกษตรต่างๆ หรือสิ่งที่เพาะปลูกไว้เนี่ยมันเสียหายนะครับ หรือเรียกว่าน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมก็เกิดจากสิ่งอื่นไม่ได้นะครับ ก็นอกจากเกิดจากน้ำฝนที่หลั่งลงมาจากฟากฟ้า ซึ่ง <coughs> วันนี้นะครับก็ฝนแรกนะครับ ถ้าหากว่าฝนไม่ตกนะครับ ถ้าประเทศไทยเราก็จะพูดถึงเรื่องฤดูแล้งนะครับ ฤดูแล้งเราก็จะไม่เห็นนะครับ สภาพเหมือนด้านหลังของผมในขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ตอซังแห้งๆ อันนี้ถ้าเป็นฤดูแล้งนะครับ แต่อันนี้ฤดูน้ำค่อนข้างที่จะเยอะ หมายถึงถ้าเป็นฤดูแล้งนะครับ ก็จะไม่เห็นสีเขียวขจีอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นดินแห้งๆ ดินที่แตกระแหงนะครับ ดินแห้งๆ ดินที่แตกระแหง นั่นก็คือเรื่องของความแห้งแล้งนะครับ ซึ่งการแห้งแล้งเนี่ยก็เป็นปกติทั่วไปนะครับ ที่จะได้พบกันนะครับ ในทุกๆที่ ทุกๆสถานที่ แล้วก็ทุกปีก็ต้องประสบกับปัญหานี้นะครับ นั่นก็คือให้เรารู้ว่านั่นคือบททดสอบของพระเจ้านะครับ ว่าเมื่อเกิดฝนแล้ง ฝนไม่ตกไม่มีน้ำ นี่ยามเช้านะครับ ชาวบ้านก็เอาวัวออกนะครับ เอาวัวไปเลี้ยงนะครับ ยามเช้า ตกใจเลยเมื่อกี้ <laughs> วัวเกือบจะกระโดดทุ่มผมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็นี่ให้ดูบรรยากาศบ้างนะครับ เดินมาดู บรรยากาศยามเช้านะครับ ซึ่งก็ตอนนี้นะครับก็ไม่ได้อยู่ในช่วงของฝนแล้ง <coughs> อย่างที่บอกนะครับ ถ้าฝนแล้งเนี่ยมันก็จะไม่เห็นพื้นสีเขียวขจีอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นพื้นที่เขียวขจีนะครับ ก็จะเกิดความแห้งแล้ง พอแล้งมากก็ทำการเกษตรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็เป็นประการหนึ่งนะครับ ประการต่อมาก็น้ำฝนที่ลงมาปกติทั่วไปนะครับ ก็จะให้เกิดความชุ่มฉ่ำกับต้นไม้ใบหญ้านะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ บอกว่าเมื่อพระองค์ได้ให้ฝนตกลงมานะครับ ไอ้พื้นนาพื้นที่พื้นดินที่แห้งแล้งเนี่ยก็จะกลับกลายมาเป็นเขียวขจีนะครับ เขียวขจีเพื่อด้วยกับความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารนะครับ ของสรรพสิ่งต่างๆนะครับ บนโลกใบนี้นะครับ อันนั้นก็คือฝนที่พอประมาณนะครับ ซึ่งก็เป็นฝนที่พวกเราชอบนะครับ พวกเราต้องการนะครับ ประการต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฝนนะครับ ฝนที่ตกหนักนะครับ ฝนที่ตกหนัก ซึ่งบางครั้งบางคราวนะครับ มันก็จะอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วม ซึ่งตอนนี้ที่นี่นะครับฉะเชิงเทราก็น่าจะอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังนะครับ ก็พื้นที่ทำการเกษตรเนี่ยตอนนี้ก็จะเริ่มทำกันแล้วนะครับ แต่ยังว่าไม่ลงหว่านนะครับ เนื่องจากว่าหวั่นๆกับน้ำในริมคลองนะครับ ว่าจะเยอะ ซึ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ ทั้งแห้งแล้ง ฝนแล้ง ฝนปกติแล้วก็ฝนมากเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นบททดสอบที่พระเจ้านะครับ ได้ทดสอบกับบรรดาผู้ศรัทธานะครับ ฉะนั้นมันแสดงถึงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่นะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ในการที่จะบันดาลทุกสิ่งนะครับ ถ้าแล้งอัลลอฮ์ก็ให้แล้ง ถ้าน้ำท่วมพอดีก็พอดี แต่ถ้าอัลลอฮฺตะอาลาให้ฝนตกมากนะครับ ก็เป็นน้ำท่วม นั่นแสดงถึงกุดเราะห์เดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านะครับ ซึ่งพระองค์ประทานสิ่งต่างๆเหล่านี้มานั้นนั่นก็คือเพื่อเป็นการทดสอบนะครับ บ่าวผู้ศรัทธาของพระองค์นะครับ ให้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเราอย่าได้ทำเป็นอะไรนะครับ ผู้ที่ไม่รู้นะครับ พอฝนแล้งก็บ่นไม่รู้จะแล้งอะไรนักหนา พอฝนตกเยอะก็ไม่รู้จะตกอะไรจนท่วมเลยนะครับ ให้เรารู้ว่าถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นกุดเราะห์เป็นไปตามเดชานุภาพ เป็นกำหนดการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดวางเอาไว้นะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่พอใจกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น หรือบางครั้งเราได้สบถคำที่ไม่เหมาะสมออกมานะครับ นั่นให้เรารู้เลยว่าสิ่งที่เราสบถออกมานั้นเราสบถต่อใครนะครับ เพราะว่าทุกล้วนสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่ได้ มีมาบนโลกใบนี้นะครับ ก็ด้วยกับเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ฉะนั้นก็ให้เรานั้นในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้มีความอดทนนะครับ อดกลั้นต่อบททดสอบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทดสอบเรานะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝนเยอะน้อย ฝนเยอะฝนมาก หรือฝนไม่มีนะครับ ก็ให้เรารู้ว่านั่นก็คือการทดสอบจากพระเจ้านะครับ การทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งทุกครั้งนะครับ เราจะได้ยินคำว่าฟ้าหลังฝนย่อมที่สดใสเสมอเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากการทดสอบนะครับ เราก็จะต้องได้รับนะครับ เราก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆตอบแทนมานะครับ ก็วันนี้นะครับ เช้าๆเดินออกกำลังนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ บันทึกวิดีโอนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็จะได้รับความสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ เข้ามาติดตามรับชมอย่างนี้เรื่อยไปนะครับ ขอบคุณครับ